เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทุกวันนี้เราเหมือนกำลังจมอยู่ในทะเลข้อมูล ข้อมูลมันเยอะไปหมดเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือ เอ ไอ ตัวใหม่เอี่ยมจาก Google ที่เขาว่ากันว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการกับข้อมูลและความคิดไปเลยตลอดกาล โอเคครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากปัญหาใหญ่ของยุคดิจิตอลที่เราเจอกันอยู่ทุกวัน จากนั้นเราจะไปดูคำตอบครับ ที่เขาเรียกว่าสมองที่ สอง จาก เอ ไอ แล้วก็จะไปดูกันต่อว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเปลี่ยนข้อมูลพวกนั้นให้กลายเป็นผลงานจริง ๆ ได้ยังไง และปิดท้ายด้วยเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับ เอ ไอ ไปได้ขนาดไหน เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ก่อนจะไปดูทางแก้เนี่ย เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยดีกว่า ผมว่าเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะอินกันเลยทีเดียว ใช่เลยครับ ความท้าทายที่ว่าก็คือ สภาวะที่เรียกว่า information overload หรือข้อมูลมันท่วมหัวเราไปหมดแล้วนั่นเอง คือทุกวันนี้เรามีข้อมูลทุกอย่างอยู่แค่ปลายนิ้วใช่ไหมครับ แต่การจะหาแก่นแท้ หรือสาระสำคัญของข้อมูลจริง ๆ เนี่ย กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นทุกที มันก็เลยกลายเป็นความย้อนแย้งที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะคะ คือในยุคที่ใคร ๆ ก็บอกว่าข้อมูลคือขุมทรัพย์ คือทองคำ แต่การมีข้อมูลที่มันเยอะเกินไปเนี่ยแหละ กลับกลายมาเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการทำงานของเราซะอย่างนั้น แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีวิธีจัดการกับความวุ่นวายนี้ล่ะครับ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ เพราะว่าทางออกที่เขานำเสนอก็คือสิ่งที่เรียกว่า สมองที่ สอง ที่มาจาก เอ ไอ นั่นเอง คือแนวคิดนี้มันทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ว่าเรามีเหมือนกับฐานข้อมูลส่วนตัวสุดฉลาด ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แล้วมันก็รวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่มันกระจัดกระจายของเราเนี่ย เอามาไว้ในที่เดียว แล้วทำให้เราค้นหาปุ๊บ แล้วก็หยิบไปใช้ได้ทันทีเลย นี่แหละครับคอนเซปต์ของสมองที่ สอง ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า NotebookLM หัวใจสำคัญของมันเลยนะคะ คือการเปลี่ยนบทบาทของเราไปเลย จากเดิมที่เราเป็นแค่ผู้อ่าน คือต้องคอยนั่งอ่านนั่งเสพข้อมูลที่มันเยอะแยะมหาศาลเนี่ย ไปสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ครับ คือคนที่สามารถดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมาต่อยอดได้ทันทีเลย โอ้ภาพการเปลี่ยนแปลงนี่คือชัดเจนมากเลยครับ ลองดูสิครับ จากที่เมื่อก่อนเราต้องมานั่งเสียเวลาอ่านเอกสารยาวเหยียดเป็นตั้งๆ ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันกลายเป็นการสรุปประเด็นสำคัญได้แบบในพริบตาเดียวเลย แล้วจากที่ต้องมานั่งจัดระเบียบข้อมูลเองทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ก็แค่เปลี่ยนข้อมูลพวกนั้นให้กลายเป็นเนื้อหาที่พร้อมเอาไปใช้งานต่อได้เลย โอเค คอนเซปต์ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ มันจะเอาไปใช้ได้ยังไง เอาล่ะครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันเลยว่า ไอ้เจ้าเครื่องมือตัวนี้เนี่ย มันช่วยเปลี่ยนข้อมูลกองโต ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง จะบอกว่ากระบวนการทำงานของมันเนี่ยเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยครับ คือมีแค่ สาม ขั้นตอนหลักๆ แค่นั้นเองนะฮะหนึ่งเลยก็คืออัปโหลดข้อมูลของเราเข้าไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร เป็นลิงก์ หรือไฟล์จาก Google ก็ได้ สอง ก็คือตั้งคำถามที่มันฉลาดฉลาดเข้าไป เพื่อให้ เอ ไอ มันช่วยล้วงลึกข้อมูลให้เรา และ สาม สุดท้ายเลยก็คือ สั่งให้มันสร้างสรรค์เนื้อหาใหม่ๆออกมาจากข้อมูลที่เราใส่เข้าไปได้เลยทันที แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่บทสรุปธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เราสามารถสร้างสรรค์อะไรได้เยอะมาก ตั้งแต่สคริปต์วิดีโอ พอดแคสต์ทำ Mind Map ก็ยังได้ หรือจะให้ทำเอกสารสรุปสำหรับผู้บริหาร ไปจนถึงแผนปฏิบัติการแบบอัตโนมัติเลยก็มี คือเรียกได้ว่ามันเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ให้กลายเป็นผลงานที่ใช้งานได้จริง ในหลากหลายรูปแบบมากๆเลยครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครกันล่ะที่จะได้ประโยชน์จากเครื่องมือนี้ คำตอบก็คือ แทบจะทุกคนเลยครับที่ต้องทำงานกับข้อมูลเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่ต้องดีลกับเอกสารกองโต เจ้าของธุรกิจหรือ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการหา insight ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งน้องๆ นักเรียนนักศึกษาหรือนักวิจัยที่อยากทำงานได้เร็วขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ใครก็ตามครับที่สนใจอยากจะใช้ เอ ไอ มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าแค่เครื่องมือหรือเทคนิคการทำงานนะคะ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ มันกำลังจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ขั้นพื้นฐานระหว่างมนุษย์เรากับปัญญาประดิษฐ์ไปเลย ดังนั้น เป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้ จึงไม่ใช่แค่การทำงานให้มันเร็วขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิด หรือ mindset ของเราในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ไปเลยต่างหาก มันคือการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยครับ จากวิธีคิดแบบเก่า ที่เรามอง เอ ไอ เป็นแค่ผู้ช่วยหรือ assistant ที่คอยรับคำสั่งจากเรา ไปสู่วิธีคิดแบบใหม่ ที่เรามอง เอ ไอ เป็นคู่คิด หรือ thinking partner ที่มาช่วยกันคิด ช่วยกันวางกลยุทธ์ไปพร้อม ๆ กับเราเลย และมันก็นำมาสู่ประโยคนี้ครับ ที่ผมว่ามันสรุปภาพของอนาคตได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือ เอ ไอ จะไม่มาแทนที่มนุษย์ แต่คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นจะมาแทนที่คนที่ไม่ใช้ โห อันนี้คือทักษะแห่งอนาคตที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ เลย ว่าถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่กลายเป็นคู่คิดของเราจริง ๆ แล้ว หน้าตาของการทำงานในโลกอนาคต มันจะเปลี่ยนไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนกันนะ